เสียงแอบ
ให้พูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างมาอวยพร Nine Entertain มองกล้องกลางลูก
ก็วันนี้มาร่วมงาน Nine Entertain นะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ Nine Entertain อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ไปนานๆขอบคุณที่สร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังหรือทีมงานเบื้องหน้า
ครับ
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอบคุณที่นำเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นนุ๊ก-ปายหรือพี่ๆทุกท่านเลยขอบคุณครับ
ได้ ครับ ก็นะครับครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับถือว่าเป็นวัน Happy Birthday ของ Nine Entertain นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับ พี่พี่ เอฟ ซี หรือเหล่า เอฟ ซี เป็นนานๆนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูในตัวนุกตัวปายด้วย แล้วก็ในตัวน้องๆ พี่ๆน้องๆศิลปินทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
เอาอะไรต่อ อ่ะถามว่าเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ของนุกเหรอ
อ่า
โอ้โห เกินคาดครับ คนไปงานเยอะมากๆ น่าจะประมาณ เอ่อสองเกือบเกือบเกือบสามพันคนเลย ใช่ครับผม แล้วก็มีเอ่อเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ให้กับตัวเองอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็รวมๆแล้วก็คือ ตรงกับทีมงานเลย อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม คนมีรอยยิ้มผมก็มีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างพอวันเกิดเราหลายแฟนคลับก็ยังแบบว่าอวยพรแล้วก็ส่งของขวัญมา
ก็ ดีใจครับปลาบปลื้มใจครับที่ พี่พี่ เอฟ ซี เขายังยังยังคงรักเรา ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย และไม่ใช่แค่เรารักปายด้วย แล้วก็รัก ใน ในค่ายในค่ายสิงห์ทุกๆคน เขาไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังสักคนเลย ก็ขอบคุณมากๆที่ ยังไม่ลืมนุกยังไม่ลืมปาย แล้วก็ ยังจะรักพวกเราแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างหลายคนกรี๊ดใน ในการอวยพรของปายถ้าหากไม่มีเธอวันนั้นก็คงไม่มีเรากันในวันนี้
อ่า
ยังไงบ้างปาย
มัน มันจะเป็นคำที่ปายชอบบอกเสมอว่าถ้าไม่มีนุกในวันนั้นก็คงไม่มีปายในวันนี้ ก็คือ ก็ถ้าขาดในคนใดคนหนึ่งไปก็คงจะไม่มีป๊ายปายโรหรือไม่มีนุ๊กธนดลในวันนี้แน่นอนครับก็ยินดีแล้วก็ดีใจที่ร่วมเดินทางมากับเขาเสมอครับ
ใช่
เราซื้ออะไรให้เขา
ก็เป็นรองเท้าครับรองเท้าหนึ่งคู่เพื่อ เพื่อให้นำพาไปสู่ความสำเร็จอ่าเป็นรองเท้าที่คอยเคียงคู่แล้วก็เคียงข้างไปเรื่อยๆครับ
โอ้มีความหมายตลอดเลยนะ
ค่ะ
จริงๆเราเป็นคนซื้อของหรือว่าเราต้องแบบมีความหมายตลอดเวลามาสำหรับปายอ่ะ
อ่าก็มีความหมายส่วนหนึ่งแล้วก็
ขอบคุณครับ
ความความจำเป็นที่จะต้องใช้ส่วนหนึ่งด้วย
โอ้โห
จริงๆนุกอยากได้อยู่แล้ว
คนเยอะมาก
แต่ไม่รู้ว่าเขาไปรู้ได้ไง
โอ้น่ารักมากครับ
ใช่ นุกอ่านุกบอก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นุกบอกพี่เบสที่ที่ที่ดูแลนุกกับปายอยู่
ทอมมาจากค่ายดี
บอกว่าเออพี่ไปหาซื้อตัวนี้ให้หน่อย
Music นะครับผม
อยากได้จังเลยเอออยากเอามาใส่กับกางเกงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมีสองศิลปินจากค่ายนี้เหมือนกันครับ
แล้วแกก็เงียบไปตั้งนาน
ขอเชิญพบกับซีนิว
แล้วทีนี้ ไปไปซื้อมาให้แล้วครับก็ขอบคุณเพื่อนมากๆขอบคุณมาก
ได้ครั
แอบงง
อ่า
เพราะว่าทุกปีเราเราจะไม่ค่อยซื้อของให้กัน ส่วนมากเราจะอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็สู้งานไปด้วยกันตลอดอยู่แล้ว แล้วปีนี้ซื้อรองเท้าให้ก็เลย แล้วมันมันมันแพงด้วย อ่า ก็เลยแบบเฮ้ย
จริงๆมันกังวลมาด้วยความที่สนิทกันมานานแล้วพอวันพิเศษต้องซื้อของให้กันอ่ะมันต้องคิดยากกว่าเดิมมะ
แต่ตามจริงมันเป็นมันเป็นความคิดของเรา แต่ตามจริงปีก่อน ปีก่อนไปให้เสื้อไปแล้ว เสื้อเป็นเป็นอ่าสมาชิกฟุตบอลที่เขาชอบอ่าแล้วปีนี้เราก็เลยว่าเออน่าจะมีของแบรนด์เนมสักสักชิ้นมอบให้เขาผม
ปีหน้าด้วย
อ่าปี <laughs>
อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเลยเหรอ
แต่วันเกิดผม
ปีนี้ปีหน้าปีปีก่อนต่อต่อไปเลย
เดี๋ยวผมจะอ่า แบบคือมันไม่ความไม่มีความเท่าเทียมกันครับ
อ่า
แล้วปีหน้าคิดหนักแล้วกันเนี่ย
อ่า
อ่าคิดหนักแล้ว
เราต้องซื้อให้มากกว่าเขานะเพราะเพราะถ้าเขารู้ใจขนาดนี้นุกนุกก็ต้องซื้อให้มากกว่า
อ่า โอ้คิดหนักแล้วกันเนี่ยผมอ่ะ
เออเออและอ่ะแล้วนุกซื้ออะไรให้ตัวเอง
อ่าซื้อเป็นเป็นเป็นรถครับ
อ่า กลางลูก
ซื้อเป็นรถครับ แต่มันมันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากมาย แต่ว่าอ่ามันเป็นความจำเป็นมากๆ ที่เราจะได้เอามาสู้งานต่อไปใช่ครับ ก็เป็นของขวัญที่ อีกชิ้นใหญ่สำหรับนุกมากๆเลยอีกชิ้นหนึ่งที่มอบให้กับตัวเองในปีนี้ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถเพราะว่าจริงๆหลายคนบอกว่าน่าจะซื้อได้กับปีแรกๆแล้วทำไมนุกถึงเออ
ก็นุกเป็นคนที่ อ่า เวลาจะใช้เงินนุกค่อนข้างที่จะแบบ เข้มงวดหน่อยเพราะว่าอ่าชอบชอบมองไปถึงอนาคต ว่าถ้าเราเราใช้หมดแล้วอะไรเงี้ยแล้ว เราจะหาได้อีกหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันมันก็มีมามา มารองรับในในตัวนุกแล้ว สักนิดนึงนุกก็เลยอ่ะ อย่างอย่างน้อยรถก็เราจะได้ใช้งานต่อต่อไปใช่ครับก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้อ
แล้ววันนี้ให้กำลังใจกันยังไงเพราะว่าฝันฝ่ามาทุกดราม่าขนาดเนี้ยมันยังต้องจับมือกันไปแค่ไหนเพราะว่าบางทีก็ต้นปีมีข่าวว่าห่างกันแต่พอกลางปีก็อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยวางครับ
แต่ตามจริง
เออ
ข่าวข้างนอกก็คือ มันก็ไม่มันมันเทียบเท่าความรู้สึกที่แบบว่าเราอยู่ด้วยกันเราเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราก็เลยเข้าใจเรามากมากกว่ามากกว่าที่เขาพูดกันครับ
มันจะประมาณนี้มันจะประมาณอ่า คนในครอบครัวสมมติอ่านุ๊กปายอ่าหรือทีมงานทุกคนนั่งกินข้าวกันอยู่ แล้วมีคนนอกบ้านทะเลาะกันอะไรเงี้ยทะเลาะกันว่าเฮ้ย นุ๊กปายไม่ไม่กินข้าวด้วยกันว่ะแต่เรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
อ่า
อ๋อข้างบ้านไปพูด
เนี่ยอ่ะ ใช่
ว่าเราเออ
คน คนอื่นเขาไม่รู้ไง แต่ว่าพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็
ใช่
มิตรภาพเหมือนเดิม
จริงๆเรากลัวว่าแฟนคลับจะไขว้เขวไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นเพราะเราอาจจะไม่ได้มาตอบกันและอาจจะไม่มีภาพคู่กันแฟนคลับรู้สึกว่าอ้าวเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวแฟนคลับ
นุกมองว่าพี่พี เอฟ ซี ที่เขาติดตามและรักนุ๊กปายมานานอ่ะเขาจะเข้าใจใช่ครับแล้วและและตอนนี้ก็ก็เป็นแบบนั้น ส่วนมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เขาเข้าใจ เขาเข้าใจในในเหตุการณ์หรือในในในตอนนี้เพราะว่า บางครั้งเราก็ไม่ได้แยกกันเลย เราแค่ไปออกไปหาประสบการณ์นุกออกไปหาประสบการณ์ แล้วก็ เอาประสบการณ์เข้ามาสร้างงานตัวเองใช่
อ๋อยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี
เจอครับ เจอครับปีหน้าก็จะทำงานเหมือนกัน
ยังไงก็แยกกันไม่ได้อยู่ดีหมายถึงไงก็แยกหรือว่าแยกไปทำงานแต่เออต้องกลับมาเจอกันสักหนึ่งแมตช์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถึงแม้เราไม่ได้ ไปงานด้วยกันหรือเราไม่ได้มีงานด้วยกัน ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดี เราก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีครับ
จริงๆมีคิดไหมเราอยากจะฉลองความประสบความสำเร็จคู่เราแบบว่า on tour ทั่วภาคอีสานหรือ on tour ทั่วประเทศเงี้ยเพราะหลายคนอยากเห็นคู่เรา on tour เรามีคิดอย่างนั้นโปรเจกต์อย่างนั้นมั้ย
แต่โปรเจกต์โปรเจกต์ข้างปีข้างหน้ามันจะเป็นอาจจะไม่ค่อยรับงานเยอะเท่าไหร่
สุดยอดมาก
เพราะว่า
อ่ะ
โอ
จะเป็นการ
้
ของไปก็มีธุรกิจที่ที่จะต้องพัฒนาขึ้นไป
โอ้
เพราะว่ามันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของไปเหมือนกัน เราก็เลยจะ
หนูเมื่อกี้หนูว่าอะไรนะ
ไปโฟกัสตรงนู้นแล้วก็โฟกัสตรงนี้ด้วย ไม่ได้ทิ้งไปไหนครับอาจจะอาจจะไม่ได้งานแน่นเหมือนเหมือนเหมือนที่เคยอ่าแต่ก็ยังมีงานคู่อยู่เรื่อยๆครับ
อ่ะ อ่ะแล้วพี่นุ๊กทำอะไรอ่ะ
ของนุกก็ ก็เหมือนเหมือนกันครับ
ไหนใครมีรักแท้แล้วบ้างดูมือหน่อยได้ไหมจ๊
นุกก็เปิดบริษัทเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมี
ใคร
ะ
ธุรกิจเกี่ยวกับ
มีรักแท้
ครีมเหมือนกันนะฮะใช่แล้วก็
มี
มีหรือ
ถามว่า
แล้วเหรอรักแท้
ยัง
รับงานไหมก็ก็ยังรับงานเหมือนเดิมครับ
ดีใจด้วยนะครับผม
แต่ว่าก็จะ
อยากให้ทุกคนมีรักแท้และมีความสุข
อ่าไปแยกไปทำสิ่งใหม่
เขาบอกว่ารักแท้อยู่
ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนังถ่ายละครหรือรายการอะไรเงี้ย
รักแท้ รักแท้อยู่นี่เพราะว่าเป็นเพลงของหนูเพลงให้มาเลย
ใช่ครับ ก็ต่างคนต่างไปหาประสบการณ์
กลัวไหมว่าพอแยกไปอย่างเงี้ยคนก็
ไปช่วยด้วย
ไม่ไงก็เป็นรักแท้ของทุกคนใช่ไหม
จะเข้าใจผิดว่าอ้าว อ้าวเป็นตำนานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ต้องมี
แท้
ครับ
มีบ้าง
มัน
ก็
แต่ว่า
มันมันมีบ้างแต่เรา
Happy Birthday to
ก็
ส่วนมาก
เรา
nine ENTERTAIN นะคะ
เข้าใจ
เราก็เข้าใจเขาเข้าใจในมุมของเขาเรา
อย่างวันนี้ก็ สนุกมากๆเลย
ใช่
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะครับ
เราก็เข้าใจในมุมของเราด้วยว่า มันมันก็ต้องไปเติบโตไปประกอบธุรกิจข้างหน้าเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถที่จะยืนอยู่เป็นศิลปินได้ได้ตลอดไปยิ่งยืนนานเราเราก็เลยต้องมี
ใช่ครับผม Happy Birthday นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้มากๆแล้วก็หลับฝันดีในคืนนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเพลงใช่ไหมหนู
ใช่ครับ
ธุรกิจขึ้นมาเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็
เชื่อว่าทุกคนร้องเป็นแน่นอนมาเต้น
เพราะว่า
ทำควบคู่กัน
ด้วยกันนะครับ
เพราะว่าได้ได้ยินข่าวมาว่า
เพลงอะไรนะ
เขาจะจ้างนุกโดนหลักหลักเดี๋ยวสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านพรีเซนเตอร์
รักก็รักด
หมายถึงเขาจ้างคนไหน
ิ
Love is love ครับ
เขาจะจ้างนุกไปเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
เจ็ดหลักเจ็ดหลัก
แต่แต่ตามจริงที่
อ๋อก็คือ
แม็กอยากขึ้นมาร้องเพลงด้วยไหม
ที่ตกลงกันไว้คือ เจ็ดหลักก็จริงครับ
อ่าฮะ
แต่เขาไปฟรี
ฝากด้วยเพลงข้างหลังว่าโซนด้วยนะครับเพิ่งจบไป
อ่ะ ก็คือไม่ต้องแบ่งนุกก็คนเดียวไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เอออ่ะแล้วอยากจะ
ได้ครับ ก็มี
มามา
มีงานคู่กันอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับเยอะเหมือนที่ผ่านมาใช่ครับ เพราะว่าต่างคนต่างออกไปหาประสบการณ์ ใช่ครับ ใช่ครับ ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
ครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะซับก่อนซับก่อนซับก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป